สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะมาสอนเทคนิคในการดูนะครับชินราชอินโดจีนนะครับพิมพ์ A นะครับซึ่งเป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมสุดนะครับของชินราชอินโดจีนนะครับเราหยิบอินโดจีนขึ้นมานะครับอันดับแรกเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นพิมพ์ A ครับสังเกตง่ายๆนะครับนะตรงบริเวณนี้ครับหูซ้ายนะครับองค์พระพุทธชินราชหรือขวามือเราจะมีขีดครับหนึ่งขีดแตกออกมาเห็นไหมครับดูมองระยะไกลๆเราจะเห็นนะครับขีดออกมานะครับนี่ครับเป็นเส้นเล็กๆนะครับบางองค์อาจจะรอติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเห็นไหมนี่ครับจะเป็นขีดนะครับออกจากหูมาออกมาครับนี่ขีดนี้นะครับจะเป็นขีดลางๆนะครับนะแล้วนะครับนะนี่เวลาเราเห็นมองเห็นขีดตรงข้างหูเสร็จเรียบร้อยจากนั้นเราดูนะครับนะแขนนะครับแขนจะแตกนะครับเป็นสองแฉกเห็นไหมครับเห็นง่ามแขนไหมครับตรงบริเวณนี้ครับจะแตกออกมาเป็นสองแฉกแล้วเส้นสังกติครับก็คือเส้นผ้าพาดนะครับขององค์พระพุทธชินราชนะครับนะจะวางลาดยาวลงมาครับนี่ลาดยาวลงมาสุดเลยนะครับนะนี่ครับลาดยาวลงมาสุดนะครับนะนี่ครับทั้งหน้าและหลังครับเห็นไหมสังเกตไหมครับองค์สังกตินะครับผ้าพาดสังกตินะครับนะจากนั้นนะครับเวลาเราดูสังเกตดูนะครับนะนะครับพิมพ์ A นะครับจะมีอุณาโลมครับนี่อุณาโลมนะครับนะจะเป็นอุณาโลมขึ้นตรงกลางหน้าผากเลยนะครับนะแล้วนะครับตาท่านนะครับนะจมูกปากท่านนะครับนะจะสวยงามมากๆครับนี่ครับหน้าท่านจะออกนะครับเหมือนองค์พระพุทธชินราชเลยเวลาเราสังเกตนะครับนะนี่ครับในองค์ที่สวยนะครับนะเราสังเกตเนื้อหาวันหน้าผากครับจะออกเขียวอมเหลืองครับนะเขียวอมเหลืองครับนะลักษณะเราดูครับสีจะออกเหมือนโซนเขียวขี้ม้าไหมครับเนื้อที่ผ่านการสัมผัสนะครับนะส่วนเนื้อที่อยู่ต่ำบริเวณต่ำครับจะออกเหมือนน้ำตาลเข้มๆนะครับเห็นไหมที่อยู่ตามซอกพวกนี้ครับเห็นไหมตรงซอกใต้ฐานพวกนี้ครับจะออกน้ำตาลเข้มๆนะครับส่วนเนื้อที่โดนสัมผัสเนี่ยเห็นไหมครับช่วงบริเวณมือบ้างตรงฐานบัวนี่ครับเหลืองๆอมเขียวนะครับเราจินตนาการจะออกเขียวก็ไม่เขียวคือกลางๆก็มือสีออกเหมือนจะออกโทนเขียวขี้ม้านะครับนะเขียวเข้มๆแต่พื้นผิวพระนะครับนะบริเวณที่ไม่โดนการสัมผัสที่อยู่ในซอกลึกๆพวกนี้ครับจะออกสีน้ำตาลครับนี่เห็นไหมครับเห็นไหมซอกลึกๆจะออกสีน้ำตาลครับนี่เห็นไหมนะครับเนี่ยเมื่อช่วงคอซอกคอพวกนี้ครับออกสีน้ำตาลนะครับช่วงไหนที่โดนสัมผัสเยอะๆหน่อยจะออกเหลืองๆนะครับเหมือนเช่นส่วนจมูกนะครับส่วนปลายจมูกส่วนปลายอุณาโลมนะครับส่วนหน้าผากนี่ครับนะจะออกเหลืองๆนะครับเราสังเกตนะครับพื้นผิวนะครับท่านจะเป็นแบบจุดๆๆๆพวกนี้ครับจะเป็นเหมือนหลุมลักษณะเหมือนดินพอกนะครับนะที่พอกไว้ตามผิวนะครับเห็นไหมจะมีพวกเม็ดดินพอกนะครับเนี่ยเม็ดดำๆนะครับติดตามซอกมีพระในพระหล่อจะทำให้พิจารณาขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับนะพวกดินพอกเนี่ยครับเป็นก้อนดินนะครับขึ้นตรงตรงผิวพระด้วยนะครับนะพวกนี้ครับนี่ครับนะพลิกมาด้านหลังครับนี่ครับดินติดตามซอกนี่ครับนะการหล่อนะครับพวกนี้ครับพวกนี้มีเนื้อเกินนะครับการหล่อช่างก็จะทำการแต่งตะไบเห็นไหมซอกแขนนี่ช่างจะแต่งเห็นไหมรอยตะไบนะครับคือพระบางองค์นะครับบางทีหล่อมานี่มีรอยเนี่ยมีรอยแตกนะครับมีรอยร้าวนะครับของตัวหุ่นเทียนบางทีอาจจะหล่อมาไม่สวยบ้างรอยปริบ้างนะครับนะหล่อมามีเนื้อล้นบ้างช่างก็จะทำการแต่งตะไบเห็นไหมองค์นี้จะแต่งเยอะหน่อยนะครับนะโดยรวมแล้วเป็นพระที่แทบไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับนะนี่ครับตรงตามพื้นผิวเนี่ยที่ผมบอกจะมีพวกเม็ดแร่นะครับนะพวกดินพอกนะครับเวลาใช้พอกหุ่นเทียนนะครับนะนะเวลาหล่อมาละลายพวกนะครับดินพอกที่เกาะนะครับตามเนื้อพระองค์นี้ครับจะเป็นเม็ด ดำๆครับนี่ครับเม็ดดำๆเนี่ยเกาะติดตามพอกเนื้อพระนะครับนะขอบข้างบางองค์ก็จะมีลักษณะนะครับการแต่งตะไบพวกนี้เห็นไหมลักษณะการตะไบครับการเก็บงานนะครับเก็บงานตะไบข้างนะครับเห็นไหมมีรอยเก็บงานขอบด้านข้างนี่ครับนะบางองค์นี่ครับเห็นไหมมีร่องนะครับเป็นร่องร่องเกิดจากตัวประกบนะครับหุ่นเทียนบล็อกหน้าบล็อกหลังนะครับนะที่ใช้ประกบของพระนะครับนะนี่ครับจะเกิดร่องแล้วนะครับใต้ฐานนะครับอินโดจีนถ้าต่อโค้ดจะสวยๆจะแสนกว่านะครับแต่ถ้าไม่ต่อโค้ดนะครับราคาสวยๆอยู่ สองสาม หมื่นเลยนะครับต้องต่อโค้ดในอินโดจีนถึงจะแพงนะครับโดยเฉพาะพิมพ์ A นะต้องเป็นพิมพ์ A นะครับถึงจะได้หลักแสนถ้าเป็นพิมพ์อื่นไม่ถึงแสนครับสังเกตนะครับนะโค้ดธรรมจักรครับโค้ดนะครับจะเป็นเหมือนจักรนะครับนะจักรมีสามแง่งครับนะสามแง่งนะครับนะนี่เห็นไหมนี่ครับมีสามแง่งนะครับเป็นตัวฉัตรนะครับนะแตกออกมาสามแง่งจดจำลักษณะโค้ดแบบนี้ไว้นะครับนะหรือใครมีครับลองเทียบดูนะครับนะครับลักษณะโค้ดนะครับจะเป็นจักรสามแท่งนะครับนี่เห็นไหมจักรสามแท่งนะครับองค์จะอ้วนตรงส่วนบริเวณสวดทรงครับจะเป็นเหมือนทรงกลวยนะครับจะจะอ้วนแล้วก็คลอดลงไปนะครับมีสามแง่งตรงนี้จะเป็นเหมือนลักษณะโค้ดอกเราครับนี่อกเราจะเป็นลักษณะนะครับนะเป็นเหลี่ยมๆหน่อยครับนะมีโค้ดอยู่ตรงกลางครับองค์นี้นะครับสมัยก่อนนะครับนะอาจจะหล่อมาไม่เต็มครับช่างเลยทำการครับหยอดโลหะเข้าไปเห็นไหมจะเป็นรูสีจะต่างกันเลยนะแต่องค์นี้จะหยอดเก่าหยอดเดิมนะครับนะหยอดลงไปตรงนี้เป็นรูโบหยอดแล้วก็แต่งแต่งตะไบครับลักษณะตะไบจะเป็นตะไบแบบละเอียดครับดูลักษณะตะไบโค้ดจำให้แม่นยำนะครับนะนี่ก็เป็นอินโดจีนพิมพ์ A นะครับสวยๆองค์หนึ่งก็อยู่ประมาณหลักแสนนะครับแสนหนึ่งหนึ่งแสนบาทบวกลบในองค์ที่สวยๆนะครับนะถ้าองค์ที่ใช้มาหน่อยก็หลักหมื่นนะครับนะใครมีแบบนี้สามารถส่งมาขายได้นะครับนะโอเคครับ
สำหรับพิกัดร้านนะครับร้านจะอยู่ตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับอยู่แถวย่านรังสิตนะครับร้านนะครับจะอยู่ติดกับเทศบาลนครรังสิตนะครับถ้าขับเลยเทศบาลนครรังสิตมานะครับเส้นรังสิตปทุมธานีนะครับเลยเทศบาลนครรังสิตมาประมาณสองร้อยเมตรนะครับร้านนะครับจะอยู่ระหว่างซอย สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดนะครับก่อนถึงสะพานลอยนะครับส่วนท่านที่ส่งรูปมาขายนะครับส่งมาตาม ไลน์ แอดที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับนะโดยพิมพ์ at sign นำหน้านะครับตามด้วยภาษาอังกฤษนะครับ A พิมพ์เล็กสามตัวและตามด้วยเลขเจ็ด สี่ตัวนะครับจะตอบกลับเฉพาะที่สนใจเท่านั้นนะครับฝากติดตามไลฟ์สดเพจ เอ ลำปาง Live ด้วยนะครับแบ่งปันพระแท้นะครับทุกวันนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะครับเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับสวัสดีครับ